สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สิบสี่ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ บอร์นมัธก็เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป สองสอง วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากอองตวนเซเมนโย แล้วก็โดมินิกเซอร์แลนกี้ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเลออนไบลี่ แล้วก็โอลิวัตคิน เชลซีเฉือนเอาชนะไบรตันไป สามสอง ฮะได้ประตูจากเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเหมาไป สอง อีกหนึ่งลูกมาจากเลวี่โควิล ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากฟาคุนโด บูนานอตเต้ แล้วก็เจ้าเปโด ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่มไป สี่สาม ได้ประตูจากแบนเลโน่ของทีมเยือนทำเข้าประตูเองตามด้วยอเล็กซิสแมตอลิสเตอร์ วัตารุเอนโด แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนล ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากแฮร์รี่วิลสัน เคนนี่เตเต้ แล้วก็บ๊อบบี้ดิโคโดวาลีด เวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับคริสตัลพาเลซไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดคูดุส ก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากออสซอนเอดูอาส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนซิตี้ก็เสมอกับสเปอร์ไป สามสาม เจ้าบ้านได้ประตูจากซอนเฮงมินทำเข้าประตูเดย์ครับที่เหลือมาจากฟิลโฟเดนแล้วก็แจ็คเกลิช ส่วนทีมเยือนได้ สาม ประตูจากซอนเฮงมิน โจวานนี่โลเซลโซ แล้วก็เดยานคูลาเซฟสกี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป สิบสี่ เกมเนี่ยอาร์เซนอลนำไปจากฝูงที่ สามสิบสาม คะแนน อันดับ สอง ลิเวอร์พูล สามสิบเอ็ด อันดับ สาม แมนซิตี้ สามสิบ อันดับ สี่ แอสตันวิลล่ามี ยี่สิบเก้า อันดับ ห้า สเปอร์ ยี่สิบเจ็ด อันดับ หก นิวคาสเซิลมี ยี่สิบหก แล้วก็โซนตกชั้นครับ อันดับ สิบแปด เอเวอร์ตันมี เจ็ด อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่มี เจ็ด เช่นกัน ส่วนบ๊วยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เก็บไป ห้า คะแนน และดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป สิบสี่ ประตู เลยเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบห้า ครับ ช่วงกลางสัปดาห์นี้คือวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ หก ธันวาคมมีวูฟเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ แล้วก็ลูตันเจอกับอาร์เซนอล คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด ธันวาคมมีไบรตันเจอกับเบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลซพบบอร์นมัธ ฟูลแลมเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ เชฟยูเจอกับลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่าพบแมนซิตี้ แล้วก็แมนยูเจอกับเชลซี คืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมมีเอเวอร์ตันเจอนิวคาสเซิล แล้วก็สเปอร์เจอกับเวสต์แฮม